สาม ข้อดีของการเลือกสอบในรูปแบบ Computer Based Test นะคะหรือเลือกสอบในรูปแบบคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นสนามสอบ ที แก ที แพท หรือสนามสอบ A Level ในปีนี้นะคะ ลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกค่ะ น้องจะมีคะแนนสอบแน่นอนทำไมฉันถึงบอกแบบนี้ เนื่องจากว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยข้อสอบเราจะมีทั้งหมด สอง ชุดใช่ไหมในรูปแบบของกระดาษอ่ะมันจะมีให้ฝนเลขชุดข้อสอบ น้องหลายคนทำข้อสอบเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วลืมฝนเลขชุดข้อสอบทปอเตือนแล้วเตือนอีกก็ลืมฝนเท่ากับว่าคะแนนสอบเป็นศูนย์นะแต่ว่าในรูปแบบคอมพิวเตอร์ค่ะ ไอ พี ที่น้องไปนั่งสอบเครื่องคอมพิวเตอร์ที่นั่งไปสอบเขารู้อยู่แล้วว่าของรหัสคนนี้เนี่ยน้องจะใช้ข้อสอบชุดไหนนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการลืมฝนไปเนี่ยจะไม่เกิดปัญหาเนาะเพราะฉะนั้นน้องจะมีคะแนนแน่ๆยกเว้นแต่ เธอหลบข้อถูกได้เก่งมากกับเธอขาดสอบ อันนี้ฉันช่วยไม่ได้นะคะ ข้อที่สองค่ะ น้องบริหารจัดการเวลาได้ดีขึ้นหมายความว่ายังไงในสนามสอบที่เป็นรูปแบบกระดาษเนาะน้องจะต้องมาเช็คว่าเลขประจำตัวผู้เข้าสอบ เลขบัตรประจำตัวประชาชนชื่อนามสกุลใบกระดาษคำตอบของน้องเนี่ยถูกหรือไม่ รวมไปถึงกรรมการที่เดินให้น้องเซ็นการเข้าสอบนะคะ มันอาจจะเสียเวลาเล็กน้อยในส่วนนั้น ซึ่งถ้าน้องคนไหนถนัดในรูปแบบคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ไม่ต้องเลยค่ะ ไอ พี ที่น้องเข้าสอบมันจะมันจะรู้อยู่แล้วว่าเครื่องเนี้ย ใครเป็นคนเข้าสอบเลขบัตรประจำตัวประชาชนอะไร เลขประจำตัวผู้เข้าสอบอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นน้องจะ skip ข้ามขั้นตอนนั้นอะ save ไปได้ประมาณ สามถึงห้า นาทีแน่ๆนะคะ ข้อที่สามค่ะ ไม่ร้อน ฉันจะบอกว่าสนามสอบบางสนามสอบเธอต้องไปเสี่ยงดวงเอานะ เพราะบางทีเธอสอบต่างโรงเรียนกันอย่างเงี้ย บางโรงเรียนเธอได้สอบห้องแอร์ บางโรงเรียนเธอได้สอบแบบ open air ค่ะ เป็นพัดลมอย่างเงี้ย แต่ตอนเธอเรียนที่อยู่โรงเรียนเธอ เธอเรียนเป็นห้องแอร์อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการสอบในรูปแบบคอมพิวเตอร์เราไปสอบศูนย์สอบที่มหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นมันจะเย็นค่ะ มันจะมีแอร์เนาะ อาจจะช่วยในส่วนของการเสียสมาธิในส่วนของความร้อนในห้องสอบได้นะคะ อันนี้คือสามข้อดี แต่ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ว่า ตัวเองพร้อมที่จะไปเสี่ยงกับการสอบในรูปแบบคอมพิวเตอร์อย่างที่พี่ยูบอกไปทั้งหมดหรือไม่นะคะ เราแนะนำโครงการ พี ที แคส ปีนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้วที่พี่ยูทำโครงการนี้มานะคะ ถ้าเกิดน้องคนไหนที่แบบ พี่หนูอยากลองสอบแต่หนูไม่มีตังค์อ่ะ เราเปิดให้สอบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ระบบจับเวลาสอบตามจริงเป็นการสอบแบบคอมพิวเตอร์มีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดได้ด้วย แต่น้องต้องสอบตามปฏิทินโครงการนะ เราไม่ได้เปิดสอบตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พี ที แคส ดอท คอม นะคะ ใครอยากจะดาวน์โหลดข้อสอบของโครงการและดูเฉลยวิดีโอรายข้อ อันนี้จะมีค่าใช้จ่ายเนาะ ถ้ายังไงดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โครงการ พี ที แคส ดอท คอม นะคะ เราเปิดมาเป็นปีที่เจ็ดแล้ว อยากให้น้องทุกคนมาลองสอบกันสักหนึ่งครั้ง เพื่อวัดดูว่าน้องเหมาะกับการสอบในรูปแบบคอมพิวเตอร์หรือเปล่า